สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ มาช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดนะครับ ที่แปลงนาของลุงชุบนะครับ ที่มีปัญหาข้าวดีดมาหลายรุ่นนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ขาดทุนนะครับ รุ่นนี้ลุงก็เลยลองใช้ตองแปดนะครับ
ค่ะ
คู่หูตองแปดของเรามาลองหมักได้7
ค่ะ
วัน แล้วก็ได้ย่ำไป2 รอบรอบนี้มาอุ้มนะครับ
ค่ะ
ลุงเห็นผลงานอะไรบ้างครับ ในระหว่างการหมักมา
ฟางเปื่อยดีครับ
ฟางเปื่อยดีนะครับ
แล้วก็เม็ดเป็นน้ำนมครับ
เม็ดเป็นน้ำนม
ครับ
อันนี้
ลุงพิสูจน์หน่อยจ้ะ
พิสูจน์หน่อยครับว่าเม็ดข้าวดีดนะครับ ที่ลอยเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้ดินก็หล่มดีเนาะ
ครับ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือมีแต่เม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะคะ
อันนี้ที่ลอยๆขึ้นมาเนี่ยครับ คือมันลอยขึ้นมาหมดแล้ว
มันเยอะมากเลยอ่ะ มหาศาลมากที่ลอยขึ้นมา
นี่นะครับ
ไม่เป็นเม็ด
เป็นน้ำนมหมดแล้ว
เป็นน้ำนมนะครับ
นี่คือผลงานแค่7 วันนะคะทุกคน
ครับแล้วดูนะครับ หลังจากที่ลุงย่ำไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนะครับ น้ำยังขุ่นๆดูการลอยของเมล็ดข้าวที่โดนย่อยนะครับ
โอ้โห นี่เราเดินมาตั้งแต่ทางนู้นเลยนะ
ใช่
เห็นรอยแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ
เยอะแยะเลย
นี่ค่ะรอยเต็มไปหมดเลย
แน่ดูนี่ ดูนี่นะครับ เป็นน้ำนมหมดเลยครับ นี่เหลวเลยครับ
ไหนคะ
นี่ครับ
อ๋อ เป็นน้ำนมเละแบบนี้เลย
ใช่เหลวเป็นน้ำนมเป็นแบบไอติม
อย่างนี้ไม่เหลือแล้วนะข้าวดีดอย่างนี้ไม่เหลือแล้วเนาะ
ใช่
เป็นน้ำนมเป็นไอติมขนาดนี้
แล้วดินนะลุงเห็นความแตกต่างเป็นไงครับ ดินเละไหมครับ
ดินเละดีครับฟางเน่า
อ๋อเละเลยนะครับ
เปื่อยยุ่ยเลยเนาะ
ครับ
เละหมดเลย
โอ้ยดูข้าวดีดสิคะ
ดูลอย
มันลอยเยอะมาก
ทุกรุ่นคุณลุงเห็นรอยขนาดนี้ไหมครับ พวกแกบนะครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นรอยเลย
ไม่เคยเห็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นรอยนะครับ
นี่คือผลงานของตองแปดเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่
เป็นน้ำนมหมดเลยครับ
เนี่ยดูบีบมาทุกเม็ดนะครับ
บีบมาทุกเม็ดเป็นน้ำนม
น้ำนมขาวๆเลยนะครับ เนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เห็นไหมครับ เป็นน้ำนมขาวๆเลยนะครับ อันนี้ที่ลอยนี่บางคนหาว่าเราเอามาหว่านนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช
อัน่ นี้คือที่ลอยมาจากชั้นใต้ดินนะครับ ที่โดนรถเราย่ำขึ้นมา
คือน้ำยาของเราไปทำลายแล้ว
ใช่ไปโดนทำลายแล้วก็ เกิดอาการเน่าแล้วก็ลอยขึ้นมา
ถามความประทับใจของคุณลุง
คุณลุงมีความประทับใจยังไงบ้างครับ ที่เห็นเม็ดแกบลอยขนาดนี้
ประทับใจมากครับแล้วฟางเปื่อยดีครับ
ฟางเปื่อยดีนะครับ คิดว่าข้าวดีดจะฆ่าได้จะได้ไหมครับ
คงจะได้ครับ
คิดว่าได้ครับ
คงไม่รอดแน่ๆข้าวดีด
จะ เห็นผลเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันตอนข้าวได้เดือนฝ่านะลุงนะ
ใช
เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแปลงนะครับ
่ ดูสิคะ
แล้วก็แปลงนาใครนะครับ ที่อยู่ในเขตอยู่ตรงไหนลงตรงนี้
อยู่หนองสโหนหมู่13หนองสโหนเกาะตะเลียงครับ
หนองสโหนหมู่13นะครับ อยากดูแปลงนานะครับ ตัวคู่หูตองแปดของเรานะครับ มาลงแปลงนาที่สุโขทัยแปลงนี้แล้วนะครับ
ขอเชิญนะคะ ขอเชิญ
ครับ
มาชมผลงานได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืชนะคะ ตรงนี้ นี่คือผลที่ได้นะคะ ข้าวดีดไม่เหลือแน่ๆค่ะงานนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มันลมด้วย